สวัสดีแฟนคลับเก่า สวัสดีแฟนคลับกลางเก่ากลางใหม่ สวัสดีแฟนคลับใหม่ แล้วก็สวัสดีท่านที่หลงเข้ามา โดยเฉพาะท่านที่เป็นชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ มันมีปรากฏการณ์ ดาวพุธกับดาวเกตุ กุมกัน นะคะ กุมกัน ในชีวิตของท่านเข้ามาประชิดเลย เข้ามาประชิดเลย มันจะส่งผลอย่างไร ธรรมชาติของดาวพุธ มันคือดาวแห่งการสื่อสาร มันคือดาวโฆษณาประชาสัมพันธ์ มันคือดาวการสื่อสาร นะคะ การโฆษณา การขีด การเขียน การฟัง การพูด การอ่าน สุจิปุลิ นะคะ มันคือดาวแห่งความ การเรียน มันคือดาวแห่งการเรียนรู้ นะคะ ดาวการเรียนรู้ ท่านคือดาว ไม่อยากเรียกมันเผลอ ท่านคือดาวแห่งความฉลาด ไหวพริบ ท่านมาทับราศีกรกฎ ไม่ได้มาเดี่ยวๆ ท่านมาจรเจอดาวเกต ซึ่งทับร่างของท่านอยู่แล้ว ดังนั้น บางคนมีการเรียนรู้มากขึ้น บางคนมีการสื่อสารมากขึ้น ถ้าใครอยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเองบางสิ่งบางอย่างก็ทำได้เลย บางคนจะได้สุจิปุริก็คือฟังพูดอ่านเขียนถามนู่นนี่นั่นมากยิ่งขึ้น บางคนเกิดปฏิกิริยา เอ๊ะทำไมช่วงนี้เรา ฉลาดขึ้นนะ ทำไมช่วงนี้เราฉลาดขึ้นนะ คนเกิดวันอาทิตย์ฉลาดในการหาเงิน คนเกิดวันจันทร์จะฉลาดในการแก้เกมบางสิ่งบางอย่าง หรือทำบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันอังคาร ถ้าบอกว่าที่ผ่านมางองแงงงองแงงสุขภาพก็เสีย ทั้งกายทั้งจิตหรืออะไรมันไม่คึกคักคึกคืนเลย ต่อไปเนี้ยหลังวันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยค่ะ ท่านจะรู้สึกคึกคักคึกคืน รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น หรือตัดสินใจอะไรได้ดี คนเกิดวันพุธกลางวัน โอ้โห วันพุธกลางวันเนี่ยค่ะ แบบ ท่านจะรู้สึกว่าทำไม ฉันดู แบบตื่นตาตื่นใจ รู้สึกว่า ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันฉลาดหลักแหลม ฉัน ไม่ error เหมือนเมื่อก่อน คำว่า error ก็คือคิดอะไรไม่ออก คนเกิดวันพฤหัสบดีจะได้รับ ความเจริญเติบโต บางสิ่งบางอย่าง บางคนได้รับรางวัลไหม บางคนเกิดความสุขบางสิ่งบางอย่างไหม คนเกิดวันศุกร์ ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะ บางคนที่ป่วยอยู่แล้วก็อาจจะหายป่วย หรือบางคนกินมากก็อาจจะอ้วน หรือรู้สึกว่าเราได้บางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่าเราได้บางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เราเกิด เกิดเรียกว่าลักษณะเต็มอิ่มนะคะบางคนได้กินบางคนได้บ้านบางคนได้รถบางคนได้งานบางคนได้ลูกบางคนได้ผัวบางคนได้หลานบางคน ปู่ย่าตายายหายป่วยอย่างนี้ก็คือมันจะทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้นคนเกิดวันเสาร์อยู่ในข่ายแก้ปัญหาปัญหามาทับตัวทับตนคนที่หนักที่สุดก็คือคนเกิดวันเสาร์ระวังสุขภาพด้วยคนเกิดวันพุธราหูงานจะมาทับตัว งานจะมาทับตัวขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะว่างานของท่านจะเป็นอะไร ถ้าเป็นคนแก่ คนที่ไม่ได้ทำอะไร อยู่ๆท่านก็ลุกขึ้นมา ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเบื่อในการอยู่เฉยๆบอกลูกบอกหลานว่าพ่อจะทำนั่นแม่จะทำนี่ปู่จะทำนั่นย่าจะทำนี่อย่างนี้ก็อาจจะตีความไปได้เช่นเดียวกัน นะคะถามว่าดีหรือเปล่าที่ดาวพุธเข้ามาทับลัคนา คือ บอกว่าดี 100% ไม่ได้เพราะ 1 ดาวพุธท่านมาจากเรือนภพวินาศ วินาศมันคือความไม่สบายด้วยค่ะมันคือความไม่ดีด้วย แต่ถ้ามองด้านดี เหมือนที่บอกว่าดาวพุธท่านคือความฉลาดอาจฉลาดคิดบางสิ่งบางอย่างได้ หรือ เคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่างได้ แล้วไอ้เรือนภพที่12อ่ะ บางคนอยากจะกู้หนี้ยืมสินก็อาจจะ ดาวพุธคือเอกสารสัญญาด้วย ที่ผ่านมาเอกสารเราตีกลับตลอดเลยหรือเขาขอตลอดเลยใครที่เกี่ยวกับเอกสารสัญญาหรือยื่นเอกสารสัญญาเอกสารบางสิ่งบางอย่างหรือสัญญาบางสิ่งบางอย่างอยู่หลังวันที่23คำว่าเอกสารเนี่ยค่ะมันจะเรียกว่าได้รับการแก้ไขที่ดีขึ้นหรือบางคนไปทำบางสิ่งบางอย่างแล้วมันอาจจะมีเกณฑ์ผ่าน นะคะอาจจะมีเกณฑ์ผ่านที่ผ่านมาก็ยึกยึกยือยือยึกยึกยือมันจะตอบรับยังไงไม่ตอบรับยังไงนะคะแล้วที่สำคัญ ดาวพุธ ท่านเป็นเจ้าเรือนภพที่3คำว่าเรือนภพที่3เนี่ยค่ะ ดาวพุธท่านเป็นเอกสารสัญญาเรือนภพที่3มันก็มีเอกสารสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเอกสารที่มาหาท่านจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เอาอย่างนั้นนะคะ เรือนภพที่3มันคือการเดินทาง มันคือการเดินทางบางคนจะได้เดินทางถ้าบอกว่าสมมุติใครขอวีซ่าแล้วไม่ผ่านตอนนี้มันผ่านแล้วค่ะท่านเตรียมบินได้เลย นะคะหรือถ้าบอกว่าโบ เอกสารสัญญามันยึกยักเซ็นไม่ผ่านสักทีนึงสำหรับใครที่รอเซ็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นเซ็นคนเซ็นหรือคุณจะรอให้คนอื่นมาเซ็น การเซ็นสัญญามีโอกาสฉลุย นะคะถ้าบอกว่าการเดินทางอีกแบบนึงก็คือบางคน เกี่ยวกับงานอาจจะไปอบรมอาจจะไปสัมมนาอาจจะไป ทำธุระนั่นนั่นนี่นี่ไหมไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรหรือบริษัท แล้วที่สำคัญ เรือนภพที่3มันคือการเรียนรู้ด้วยบางท่านถ้าบอกว่าเอ้ยโหเราโง่มาตั้งนานนะ เราเริ่มฉลาดละ เพราะว่าการศึกษาเรียนรู้มันมาทับตัวทับตนขึ้นเดี๋ยวมันจะส่งผลให้ท่าน ไม่ว่าท่านจะเรียนรู้แบบด้วยตนเองหรือจะเข้าคอร์สสั้นคอร์สอะไรก็แล้วแต่โอกาสที่ท่านจะเห็นหนทางในความฉลาดหลักเหลี่ยมและในการสร้างบางสิ่งบางอย่างก็จะสำเร็จและที่สำคัญมีอีกข้อหนึ่งก็คือ เรือนภพที่3มันคือพี่น้อง บางคนไม่ได้เจอพี่น้องนานละหลายเดือนละหลายปีละอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องก็อาจจะแวะเวียนมาหาหรือเราได้เจอกันได้กินข้าวร่วมกันได้ทำนู่นนี่นั่นด้วยกันหรือแม้แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องมาโทษนะคะ อาจจะมีคำว่าไอ้เรือนวินาศมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่นึกไม่ฝันเกิดขึ้นบางคนไม่ได้แช่งนะคะพ่อป่วยแม่ป่วยบางคนปู่ป่วยย่าป่วยหรือไม่ป่วยก็คือมันมีนู่นนี่นั่นที่ต้องจัดการไหมก็เลยได้มีการรวมญาติกันเกิดขึ้น นะคะรวมญาติกันเกิดขึ้นแล้วถ้าบอกว่ามันคือดาวพุธมันคือเพื่อน เรือนภพที่3มันคือเพื่อนล่ะบางคนก็จะได้รวมกลุ่มกับเพื่อนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างถ้าใครบอกว่าเอ้ยคิดถึงเพื่อนนะอยากจะรวมกลุ่มแล้วรวมไม่ได้สักทีนึงเดี๋ยวหลังวันที่23มิถุนายนจนถึงวันที่19กรกฎาคมถ้าอยากจะเจอบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่ เรือนภพที่3มันคือเรือนแห่ง ความทรงจำเก่าๆ ท่านอาจจะไปยังสถานที่ที่มีความทรงจำไหมเรื่องอะไรล่ะตอนไหนอะตอนเป็นเด็กเหรอ ตอนจีบกับแฟนใหม่ๆเหรอ รถคันแรกเหรอ บ้านหลังแรกเหรอที่เราอาจจะเจอ หรือ เราไปสถานที่แห่งหนึ่ง มันรู้สึกว่ามันคุ้นเคยจังเลย เหมือนเราเคยมา เหมือนกลับไปอดีตชาติแล้วที่สำคัญดาวพุธถูกกุมด้วยดาวเกตุด้วย ถ้าใครอยากจะเดินทางท่องเที่ยว หรือไปสถานที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ถ้าท่านรู้สึกขนลุกขนพอง ถ้าท่านรู้สึกว่ามันเหมือนเคยมาจังเลยตรงเนี้ย ท่านอาจจะเป็นคนอยู่ในสถานที่นั้นมาก่อน นะคะอาจจะพันปีสมมติพันปีที่เรายังไม่มีตึกนี้แต่ว่าท่านอยู่บ้านกระต๊อบ หลังนึงกระต๊อบแบบมีไม้ ต้นกล้วยเป็นฝาบ้านอย่างเงี้ยค่ะพันปีที่แล้วน่ะหรือขุดหลุมอยู่อะไรประมาณเนี้ยแต่มันเป็นแผ่นดินหรือสถานที่คำว่าสถานที่ไม่ใช่แค่ตึกอาคารบ้านเรือนอาจจะเป็นแผ่นดิน นะคะดังนั้น ช่วง23มิถุนายนจนถึงวันที่19กรกฎาคม69มันมีความสำคัญหลายอย่างแต่ถ้าความสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนที่ตอนท้ายๆที่บอกว่าถ้าไปสถานที่แห่งใดพบเจอใคร แล้วก็ได้ผูกสัมพันธ์อะไรกับใคร แบบโดยไม่นึกไม่ฝันแล้วก็แบบโดยตั้งใจ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่หมายถึงของเก่าๆความเก่าๆคนเก่าๆสถานที่เก่าๆนำพาให้ได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือ ใครมีเรื่องเก่าๆที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จถ้าอยากจะจัดการก็ดำเนินการได้เลยนะคะ